สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Bluebuble ของเราได้ส่งสายสืบเข้าไปถ่ายวิดีโอในงาน Ultraman The Hero Premiere 2024 in Thailand ที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์งานบิ๊กบึ้มสุดอลังการเพื่อแฟนคลับอุลตร้าแมนฮีโร่ร่างยักษ์ที่ต่อสู้มาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ภายในงานนี้จะมีอะไรกันบ้าง พวกเราไปดูกันได้เลย โซนนี้คือนิทรรศการฉลองครบรอบ 15 ปีของท่านศาสดาซีโร่ ซึ่งจะมี backdrop ที่บอกเล่าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่การต่อสู้อันยาวนานของท่านศาสดาซีโร่ ใครตกหล่นเหตุการณ์ไหนไป ก็สามารถมาทบทวนความทรงจำได้ ที่ตารางไทม์ไลน์นี้ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นจุดถ่ายรูปศีรษะอันใหญ่ยักษ์ของท่านศาสดาซีโร่ รายละเอียดสวยงามสมจริงที่ด้านหลังก็ยังมี artwork พิเศษฉลองครบรอบ 15 ปีของท่านศาสดาซีโร่และเหล่าแก๊งสเตอร์ผู้มีใจคิดคำหนึ่ง นึกถึง คิดถึงต่อท่านศาสดาซีโร่ ต่อด้วย message board อันใหญ่ยักษ์ ใครมีอะไรในใจ ต่อท่านศาสดาซีโร่ก็สามารถเขียน Post-it บอกข้อความเขียนความในใจลงไป แปะบน message board ได้ ในโซนต่อมาจะเป็นจุดถ่ายรูปของอุลตร้าแมนคนใหม่ ประจำปีนี้อุลตร้าแมนอาร์คที่มีฉากสวยงามมากมายให้ทุกคนที่อยากรู้จักเขาได้เข้ามาถ่ายรูปสวยๆกันต้อนรับการเปิดตัวอันยิ่งใหญ่ของอุลตร้าแมนอาร์คคนนี้นี่เอง โซนนี้ก็คือ backdrop ที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของอุลตร้าแมนคนแรกที่สืบทอดต่อกันมาทุกยุคทุกสมัย ยาวจนมาถึงยุค New Generation Hero ที่เป็นเวลาของนักรบคนใหม่ของอุลตร้าแมนอาร์ค และยังมีจุดถ่ายรูปฝ่ามือขนาดยักษ์ของอุลตร้าแมนไรซิ่ง ภาพยนตร์แอนิเมชันที่รับชมได้ทาง Netflix ภายในงานนี้จะมีการประกวดผลงานการวาดภาพอุลตร้าแมนในจินตนาการที่จัดมาประกวดโดยทางเด็กลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีโซนให้ทดลองเล่นเกมกีกาแบทเกมต่อสู้สุดมันที่มีฮีโร่อย่างอุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนทีก้าเข้าไปร่วมแจมด้วย โดยจะมาพร้อมกับศัตรูคู่ปรับอย่างมนุษย์ดาวเบลตันกับคามิล่าซึ่งเป็นการทดลองเล่นเกมแบบฟรี มันแบบสมใจผู้ที่เข้ามาเล่นอย่างแน่นอน สำหรับสายนักสะสมการ์ดไม่ควรพลาด เพราะทางอนิเมตรันได้เข้ามาจำหน่ายสินค้าการ์ดสะสมอุลตร้าแมนที่ซื้อได้เฉพาะภายในงานนี้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีกิจกรรมพิเศษที่แจกฟรีการ์ดอุลตร้าแมนเวอร์ชั่นใหม่ที่ถูกนำมาเปิดตัวครั้งแรกภายในงานนี้อีกด้วย รอบงานก็จะมีหุ่นสวยๆหลายรูปแบบให้ทุกคนได้เข้ามาถ่ายรูปกัน ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนไรซิ่ง อุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation ทีก้าผู้มีใจรักในการสบายสบายอุลตร้าแมนออฟผู้ส่องสว่างในความมืดและขจัดความชั่วร้ายร่างสเปเซียมเซพิเลียนที่สืบทอดพลังอุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนทีก้าอุลตร้าแมนเมบิอุสนักรบผู้เร่าร้อนศิษย์เอกของอุลตร้าแมนทาโร่และเป็นครูฝึกให้กับเหล่านักรบอุลตร้าแมนคนใหม่ๆด้วยอุลตร้าแมนกิงกะนักสู้แห่งอนาคตผู้นำของเหล่า New Generation Hero ท่านศาสดาซีโร่ผู้คอยชี้นำสั่งสอนให้กับเหล่า New Generation Hero ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมไปถึงเหล่าสัตว์ประหลาดสุดคลาสสิกที่ทุกคนจะคุ้นเคยกันอย่างดี เช่นโกโมล่าจากอุลตร้าแมนภาคแรก คาเนกอน สัตว์ประหลาดออมเงินจากอุลตร้าคิว และเขาก็จะมีบทบาทในซีรีส์อุลตร้าแมนอาร์คเร็วๆนี้อีกด้วย สัตว์ประหลาดเอเลคิงจากซีรีส์อุลตร้าเซเว่น สำหรับอุลตร้าแมนอาร์คก็เป็นรูปปั้นตัวเบิ่มๆอย่างสง่างาม และโดดเด่นที่สุดในห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์กันเลยทีเดียว และกิจกรรมพิเศษภายในงานนี้ ยังมี meet and greet กับน้องเอมิมาสคอตจากภาพยนตร์อุลตร้าแมนไรซิ่งอีกด้วย คนรอคอยอย่าง Live Action Show ที่ทุกคนรอคอยที่จะได้ดูการต่อสู้สุดมันแบบสดๆ ส่งตรงจากญี่ปุ่นทำให้เวทีที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ต้องร้อนแรงกันเลยทีเดียว ซึ่งพวกเราได้ถ่ายแบบเต็มๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกด้วย
ให้เราได้เจอกันนะคะผ่านการเดบิวต์ซีรีส์เรื่องแรกของเขาค่ะ ในปี 2009 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นซีโร่ค่ะ ไปออกร่วมรบกับพี่น้องอุลตร้าคนอื่นอีกมากมาย ใครที่อยากจะไปชมนะคะ เรื่องราวไทม์ไลน์ของอุลตร้าแมนซีโร่ค่ะ เรามี History Board อยู่ทางด้านนี้ แถมมี Post-it ให้ทุกคนได้แปะบอกกำลังใจให้กับอุลตร้าแมนซีโร่ด้วย แต่ว่าแหมกำลังใจที่ดีเนี่ยน่าจะมาจากเสียงเชียร์ของทุกคนมากกว่านะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอพี่นมนับ 1 2 3 ขอเสียงสู้ๆดังๆพร้อมกันได้ป่ะได้นะ พร้อมแล้ว 1 2 3 สู้สู้ สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยถ้าบอกว่าเจ้าวัวแสดงของฉันคนนี้แต่ไม่มีตัวเอกก็ไม่ได้เริ่มบทสักทีนะสิ
มาด้วยเหรอเนี่ย เท่มากๆเลยค่ะอุลตร้าแมนซีโร่ของเราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาหน่อยได้ไหมคะ นึกว่าจะได้เจอกับเขาที่นี่นะ เพราะว่าเขามา meet and greet ตั้งหลาย ใครได้ถ่ายรูปกับเขาแล้วบ้างคะ
ใช่ ฉันทนรอไม่ไหวเลยเผลอมาซะเร็วเลยน่ะ
อ๋อ
ทุกคนก็อยากจะเจอฉันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ทุกคนอยากเจอซีโร่ค่ะ แต่ว่าแหมก็มีเรื่องที่ต้องแนะนำทุกคนอยู่เลยนะคะ เอาเป็นว่าหลังจากที่บอกเรื่องราวต่างๆ เสร็จแล้วเราค่อยมาหาอะไรสนุกทำดีกว่ามาฮะซีโร่ยังมีทั้ง
อ้าวตัวเอกมาปรากฏตัวเร็วไปเหรือเนี่ย
ใช่
เข้าใจแล้วแบบนั้นก็ฟังดูน่าสนุกดีงั้นเชิญคุณต่อได้เลย
ได้เลยค่ะ ขออีกนิดเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าเรามีเรื่องของอุลตร้าแมนการ์ดเกมค่ะ trading card game ที่ผู้คนที่รักในอุลตร้าแมนเนี่ยจะต้องมีเอาไว้ในครอบครองให้ได้เลยล่ะ เพราะว่านอกจากมันจะสามารถแข่งขันต่อสู้กันได้แล้ว มีการ์ดทั้งของอุลตร้าแมนค่ะของไคจูมนุษย์ต่างดาวสัตว์ประหลาดคนต่างๆด้วย สามารถเล่นได้ทุก generation เลย ไม่ว่าจะชอบอุลตร้าแมนในยุคไหน จะต้องสัมผัสประสบการณ์นี้ได้อย่างประทับใจแน่นอน ว่าแต่ซีโร่คุณเองเคยเล่นอุลตร้าแมนการ์ดเกมหรือเปล่า มันเป็นยังไงบ้างนะ
โอ้ใช่ สัมผัสประสบการณ์ battle อันร้อนแรงของพวกอุลตร้าฮีโร่กับไคจูและเหล่ามนุษย์ต่างดาวได้บนฝ่ามือเข้าใจเลยล่ะว่าทำไมถึงได้ติดกันงอมแงม
อ๋อ แล้วมันมีอะไรที่ต้องสำคัญต้องรู้ไหมอ่ะ
อ๋อเกมนี้น่ะนะก็เรื่องท่าไม้ตายและการเปลี่ยน type
โอ้
การต่อสู้และใช้พลังของการ์ด power up อย่างคล่องแคล่วคือจุดสำคัญ สรุปก็คือเป็นเกมการ์ดที่เหมาะกับตัวฉันที่ไม่หยุดวิวัฒนาการ และมีหลากหลายร่างมากที่สุดเลย
โอ้โหสมกับเป็นซีโร่จริงๆเลยนะคะ ขนาดแข่งการ์ดเกมเนี่ยยังจริงจังแล้วก็แข็งแกร่งขนาดนี้ สุดยอดไปเลยซีโร่เนี่ย เสียงอะไรอะคะซีโร่ ท่าทางเริ่มไม่ดีแล้วล่ะค่ะทุกคนฝากซีโร่ไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าทางโน้นมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฝากด้วยนะคะ น้องๆค่ะเมื่อกี้มีใครได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเอ่ย จะมีสัตว์ประหลาดมาแล้วเหรอเนี่ยทางด้านนู้นปลอดภัยดีไหมคะยังปลอดภัยดีไหม โอเคยังเหลือเรื่องราวแล้วก็ยังไม่ได้เจอกับอุลตร้าแมนคนใหม่ของเราเลยตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดจะโผล่มาทางไหนซีโร่ออกมาสักทีสิมาช่วยพวกเราหน่อยแล้วทุกคนโอเคอยู่ไหมคะทางด้านนี้ระวังตัวให้ดีๆนะถ้าเกิดสัตว์ประหลาดออกมาไม่มีฮีโร่อยู่สักคนเลยอ้าวมาแล้วเหรอ ฮะซีโร่ปลอดภัยดีไหมคะ คอยโล่งอกไปหน่อยละค่ะทุกคนถ้าปลอดภัยดีแบบนี้มาถึงเรื่องสำคัญกันดีกว่าค่ะซีโร่วันนี้เนี่ยโมมีนักรบแห่งแสงคนใหม่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันชื่อของเขาก็คืออุลตร้าแมนอาร์คพวกเราอยากรู้จักอุลตร้าแมนอาร์คหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
และหมอนี่ก็คือมนุษย์ดาวบาบาลูฟูกาคุซึ่งเป็น character พิเศษที่มาปรากฏตัวในไทยครั้งแรกกันเลยทีเดียว
Ultraman เป็นตัวตนที่น่าสนุกจริงๆเป็นตัวตนที่ได้รับความนิยมที่สุดในจักรวาล
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ฉันไม่จำเป็นต้องประกาศตัวหรอกนะแต่ยังไงซะคิดซะว่าฉันเป็นผู้ที่สนใจ และเป็นผู้ที่มีทั้งความรักและความชิงชังในอุลตร้าแมนแล้วกัน
จะมาเที่ยวข้ามอะไรไม่รู้เรื่อง มาสู้กัน ฮ่าเป็นไงเล่า
สมแล้วที่เป็นอดีตนักรบรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าตอนนี้กลับมาสู่ภาคภูมิวางท่าทำตัวเป็นรุ่นพี่เต็มที
พูดอะไรนะเสียมารยาทถึงยังไงตอนนี้ซีโร่ก็ยังเท่อยู่ดีนะนะ
วันนี้จริงถ้างั้นแบบนี้เราเป็นยังไง
ฮะ นี่แกทำอะไรซีโร่นะ แย่แล้วล่ะค่ะทุกคน
ไม่ใช่แค่ฮีโร่หรอกนะที่อาละวาดด้วยการ์ดเกมได้ฉันใช้ความเครียดแค้นของเหล่าไคจูที่เอ่อล้นออกมาจากการ์ดจัดการผนึกซีโร่ลงการ์ดเรียบร้อย
ฮะผนึกซีโร่ลงไปในการ์ดอย่างนั้นเลยเหรอแย่แล้วล่ะค่ะใครก็ได้ช่วยที
แกเป็นใครกัน
นี่คืออุลตร้าแมนอาร์คสินะคะทุกคนจัดการมันเลยค่ะอุลตร้าแมนอาร์คสู้เขานะ
โอ้กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว แกนะแกเตรียมใจไว้ซะ เมื่อครู่แกบอกฉันว่าฉันทำตัววางท่าเป็นรุ่นพี่อย่างนั้นสินะเฮ้ยอุลตร้าแมนนะ ฉันขอลองฝากฝังความปรารถนาของฉันไว้กับนายแล้วกัน
ทำไมกัน ทำไมอุลตร้าแมนที่เพิ่งโผล่มาถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้
ก่อนนายมาขวางฉันก่อนยังไงล่ะฉันยังไม่ได้บอกเลยว่านี่คืออุลตร้าแมนอาร์คเขาสามารถต่อสู้ด้วยจินตนาการและมองเห็นชัยชนะด้วยจินตนาการได้ยังไงล่ะสุดยอดไปเลยอุลตร้าแมนอาร์ค เอาละค่ะทุกคนอุลตร้าแมนอาร์คขอให้ทุกคนรวมพลังด้วยนะนึกถึงชัยชนะที่อาร์คจะได้รับพร้อมกับชู item ของอุลตร้าแมนขึ้นมาส่งเสียงดังๆพร้อมกันเลยค่ะว่าสู้สู้ 1 2 3สู้สู้ อีกครั้งค่ะ1 2 3สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ยพอได้ยินเสียงทุกคนมันก็คึกคักขึ้นมาเลยฮะดูเลยนะอาร์ค
ว้าว สำเร็จแล้วล่ะค่ะทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆเลย
โอ้ทำได้ไม่เลวเลยนะทุกคน แล้วก็อุลตร้าแมนอาร์คว่าแต่นายเป็นใครกันแน่เนี่ย
นั่นสิคะ
เฮ้ยรอเดี๋ยวก่อนสิ
อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วล่ะคะเนี่ยแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ
วันนี้ทีมงานของเราแอดบับเบิลได้ยังพบกับพี่แมนพงเทพผู้พากย์เสียงตัวละครอย่างมิซึฮิโกะจากยอดนักสืบจิ๋วโคนันและไทม์กรีนจากขบวนการอนาคตไทม์เรนเจอร์ภายในงานนี้อีกด้วยได้มีการสัมภาษณ์กันเล็กน้อย
เป็นยังไง
เสียงใครดังกว่ากันเสียงนี่เสียงก็ใครดังกว่ากันเนี่ย
เสียงข้างหลังดังกว่าพี่แต่หวังว่าไมค์นี้มันจะจับโฟกัสเสียงเราไว้ เสียงข้างหลังดังกว่าเยอะเลย เป็นไงบ้างครับพี่แมนกับความรู้สึกที่ได้เห็น Ultraman อาร์ครั้งแรก
ก็เท่ดีครับดูดีกว่าในภาพที่เราเห็นตอนแรกอีก
ดีกว่า
คือตอนแรกรู้สึกว่าหน้าอกเขาสูงคือเส้นหน้าอกแต่ว่าพอเป็นชุดจริงๆเนี่ยออกมาดูดีขึ้น
ครับ อันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษของผมนะครับ ก็คือพี่แมน
สวัสดีครับ
ผู้พากย์มิสอิโกะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ จริงๆ ผมเคยถ่ายวิดีโอกับพี่แมนไปแล้ว แต่ว่าวิดีโอตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่คุณภาพเสียงก็ไม่ดี
เดี๋ยวไว้เอาใหม่
นะครับเดี๋ยวไว้เอาใหม่ทีหลัง แต่อันนี้ต้องมาสู้กับเสียงของซีคอนด้วย ไม่รู้ว่าตอน export ไปจะ work หรือเปล่า
ครับ
ครับ วันนี้เรามาอยู่ในงานที่ เราขออ่านชื่องานครับ Ultraman
The Hero Premiere
ครับ
2024 ไทย in Thailand
ครับก็ ครับ เปิดตัวคนใหม่อุลตร้าแมนอาร์คไป
ครับ
ครับ
วันนี้วันแรกด้วย
ครับผมแล้วจะมีงานยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เป็นโชว์3รอบ
ครับ
แล้ว
ก็มีบ่ายโมงใช่ไหม
ครับผม
บ่ายสามครึ่งแล้วก็ 6 โมงเย็น
ไป 3 ครึ่ง ใช่ครับ แต่ว่า
แล้ว ระหว่างนั้นก็จะมีอย่างนี้ของตัวน้องอะไรนะ
น้องเอมี่ครับผม
เอมิ
ครับสัตว์ประหลาดสีชมพูน่ารักตัวกลม
ตัวกลมใหญ่
ใหญ่ ใหญ่มาก
ใครปั้นหน้าไปแล้วว่าดูหน้าตาเธอไม่ยิ้มเลยอ่ะ
ครับน่าจะดูเหนื่อยๆหน่อย แต่ก็น่ารักดีครับดูเป็นมีมได้ถ้าใครเก็บถ่ายรูปเฉพาะหน้าไป
ครับ
ดูเหนื่อยๆ ถ้าเกิดใครติดตามพี่แมนมาก็จะรู้ว่าพี่แมนเนี่ยเคยอยู่เบื้องหลังการทำเสียงพากย์ไทยซีรีส์อุลตร้าแมนยุคเก่าด้วย
อ่าฮะ ครับได้
ใช่ครับใช่ไหมครับ
ก็อุลตร้าแมนเซเว่นฮาโร่
อ่า
แจ็คทำบท อุลตร้าแมนแจ็คกับอุลตร้าแมนเอกทำบางตอน
อ๋อครับผม
แต่ว่าอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ย ตัวเวอร์เคยทำบทครบให้51ตอน แต่ว่าบทนั้นไม่ได้ใช้ตอนที่เขาส่งให้ UBC
อ๋อครับ ก็คือเวอร์ชัน UBC ก็เป็นเวอร์ชันที่ไทก้าออกแผ่นร่วมกับโรสด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ่ะครับ แล้วคราวนี้คือพอดีผมติดตาม เฟซบุ๊กของพี่แมนอยู่
ครับ
ก็เลยรู้ว่าพี่แมนเนี่ยชอบอุลตร้าแมนทาโร่พิเศษ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็เลยอยากจะขอถามพี่แมนหน่อยครับว่าอุลตร้าแมนทาโร่มีความพิเศษอะไรบ้างครับ ที่ทำให้แบบครองใจคนมาอย่างยาวนาน
คือหนึ่งความรู้สึกคือเขาดูเท่ในความสายตาเด็กๆเนี่ยอาจจะว่า รูปทรงหน้าเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นรูปไข่แต่เขามีเขามีอะไรให้ประดับทำให้ดู
ครับ
แตกต่างจากทั้ง อุลตร้าแมนหรือเซเว่น
อ่า
รูปทำให้มันดูดีแล้วก็อย่างด้วยกรอบที่หน้าอก
ครับผม
ที่ดูก็มีความ แข็งแรงกว่าของเซเว่นขึ้นอีก
อืม
ดูมีอะไรมากกว่าเซเว่นขึ้นอีกมันก็เลยดูเท่แล้วก็สีแดงที่เขาเป็นแดงทั้งตัว
อืมครับผม
มันก็ดู สดใสแล้วก็สะดุดตา
ครับ
แล้วก็บทบาทของทาโร่ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นน้องเล็กสุดที่พยายามจะแข็งแกร่งเพื่อจะ เป็นผู้ปกป้องโลกให้ได้อย่างแท้จริง
อ๋อครับ ก็คือเขามีเหล่าพี่ๆเป็นแบบอย่าง
อ่าจะ
ก็เลยต้องแข็งแกร่งให้ได้เช่นนั้น
อ่า
โอเคครับ
ในเรื่องคือจะว่าในเรื่องทาโร่เนี่ยเขา มันเป็นธีมที่เกี่ยวกับ นิทานบ้างเกี่ยวกับ อะไรอ่ะสิ่งที่มันใกล้ๆเด็กอะครับใกล้ตัวเด็กมันก็เลยทำให้เด็กดูได้ง่ายขึ้น
อ่า ครับ ครับผม
ไม่ไซไฟจ๋าเหมือนอุลตร้าแมนเซเว่นหรือว่าแบบไม่จริงจังมากเหมือนอุลตร้าแมนคนแรก
โอเคครับ
มันก็เลยจะดูง่ายแล้วก็เข้ากับเด็กมากขึ้น
ครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แมนมากครับ
ครับยินดีครับ
ครับที่มารับเชิญให้กับรายการของผม
ครับยินดีครับ
เป็นรายการอะไรก็ไม่รู้วันนี้เรา vlog ผมก็ถ่ายบรรยากาศในงานของอุลตร้าพรีเมียร์ไทยแลนด์เก็บไว้ ครับ
แล้วเดี๋ยวไว้รอดูกันเต็มๆครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่แมนั
คร บ
ครับ เก๊กก่อนพี่เก๊กก่อน
ครับ
เออ
และในวันสุดท้ายของงาน Ultraman The Hero Premiere 2024 in Thailand ก่อนที่อุลตร้าแมนอาร์คและท่านศาสดาซีโร่จะจากไป อุลตร้าแมนคนแรกก็ได้ปรากฏตัวออกมาเซอร์ไพรส์ส่งท้ายทุกคนภายในงานอย่างอบอุ่นอีกครั้งด้วย เป็นความทรงจำที่ดีกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดภายในงาน Ultraman The Hero Premiere 2024 in Thailand ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์งานอุลตร้าแมนแบบเบิ่มๆที่แฟนอุลตร้าแมนไม่ควรพลาด ซึ่งเราไปถ่ายวิดีโอแบ่งปันให้กับทุกคนที่พลาดไปได้เข้ามารับชมกัน บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งในประเทศไทยของเรา ได้มีการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆของอุลตร้าแมนแบบนี้ ถ้าคลิปนี้ลงช้าเกินไป พวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย